ต้นที่เรื่องนี้คนที่เปิดนะครับคือคุณสหัสวัตคุ้มคง ผู้สมัครสสพรรคประชาชนที่ชลบุรีเขต7นะฮะบอกว่าไปเจออีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจก็คือเรื่องนี้ครับสำนักงานประกันสังคมครับได้ตัดสูทให้เจ้าหน้าที่ 7,000 คน 35 ล้าน ขอตั้งคำถามว่าตรงนี้ใช้งบประมาณจากไหน ถ้าใช้เงินกองทุนประกันสังคม ผู้ประกันตนกับนายจ้างคิดอย่างไรถามคุณผู้ชมแฟนข่าวช่องวันก็ได้นะครับและจากการตรวจสอบครับ เอกสารโครงการนี้ครับพบว่าสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้รับผิดชอบจัดทำเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ 7,000 คนได้อะไรบ้าง ชุดสูทกางเกง เสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นอย่างละ1ตัว เจ้าหน้าที่หญิงมุสลิมจะได้เสื้อเชิ้ตแขนยาวอีก2ตัว แล้วไฮไลท์มันอยู่จุดหนึ่งฮะ ผ้าที่ใช้ในการตัดสูท ต้องเป็นผ้าอย่างดี ใส่สบายไม่ร้อนไม่ยับง่าย สีไม่ตก เป็น เส้นด้ายสังเคราะห์ผ่านนวัตกรรมที่ทอจากเส้นไหมเทียม ตีเกลียวคู่กับเส้นด้ายโพลีเอสเตอร์ ยับยาก เงา ทนทาน ต่างๆนานา
ค่ะ
คนก็เลยตั้งคำถามว่ามันต้องขนาดนี้เชียวหรือนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
ว่าทางประกันสังคมเนี่ยเขายังไม่ได้พูดเลย
ทีนี้ทางคุณสหัสวัตเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ล่าสุดนะคะเรื่องนี้แหละสูตรของสำนักงานประกันสังคมว่ามีคนส่งข้อมูลมาให้แต่ขอไม่เปิดเผยตัวตนแต่เป็นบุคคลที่เขาเห็นการใช้งบประมาณผิดประเภทของบอร์ดประกันสังคมและข้อมูลหลายส่วนก็ยังมาจากคนในองค์กรเองด้วยนะคะซึ่งคุณสหัสวัตเนี่ยมองว่าเครื่องแต่งกายพนักงานเป็นหน้าที่นายจ้างหากสั่งเสื้อให้พนักงานเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าจะสั่งซื้อจัดเป็นแบบสูทเต็มชุดเนี่ยมันเกินความจำเป็นหรือไม่เพราะว่าพนักงานบางตำแหน่งอาจไม่ต้องใส่สูทเช่นพนักงานขับรถพนักงานเฝ้าระบบที่ไม่ได้ออกไปพบคนนอกตั้งข้อสังเกตว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาผู้ประกันตนแทบไม่เคยรู้ว่าเงินถูกนำไปใช้อะไรบ้างและสิ่งที่ถูกเปิดเผยในตอนนี้อาจเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยยังมีโครงการที่ไร้สาระหรือส่อทุจริตอีกจำนวนมากขณะนี้มีทั้งคนในและคนนอกประกันสังคมส่งข้อมูลเข้ามาเยอะค่ะและจะตรวจสอบอย่างละเอียดหากโครงการไหนไม่โปร่งใสจะเปิดเผยให้ผู้ประกันตนรับทราบอย่างแน่นอนดังนั้นใครมีข้อมูลช่วยกันส่งมาได้นะคะ
ครับ
และเรียกร้องนะคะว่าให้บอร์ดประกันสังคมเนี่ยออกมาตอบข้อสงสัยของประชาชนเปิดเผยข้อมูลการใช้เงินโดยเฉพาะบันทึกการประชุมและหลักฐานการใช้งบประมาณย้อนหลังซึ่งเคยรับปากแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
คือ ถึงเวลาแล้วที่ประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยจะออกมาตอบทุกข้อสงสัยของประชาชนเนาะหรือว่าคำถามที่พวกผมถามด้วยบันทึกการประชุมต่างๆหลักฐานการใช้เงินงบประมาณแต่ละปีโครงการแต่ละปีย้อนหลังทั้งหมดเนี่ย เอาออกมาเปิดเลยคือตอนที่ผมกับไอซ์เนี่ยเคยไปบุกไปสำนักงานประกันสังคมเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ทาง เลขาประกันสังคมในยุคนั้นเนี่ยบอกรับปากผมไว้ว่าจะเปิดเผยข้อมูลบันทึกการประชุมต่างๆของบอร์ดของอนุกรรมการต่างๆเนี่ย ก็ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลยังไม่มีการอัปโหลดประกันสังคมมันอยู่ในเงามืดมาตลอดเนาะแล้วเจ้าของเงินอย่างพวกเราเนี่ยก็ เข้าไปดูอะไรไม่ได้เลยซึ่งผมคิดว่า มันถึงเวลา หมดเวลาแล้วอะหมดเวลาเอาที่จะอยู่ในเงามืดต่อไปแล้วครับ
ขีดเส้นใต้ประโยคนี้ของคุณศศวัต
ครับ
ประกันสังคมอยู่ในเงามืดเราเข้าไปดูไม่ได้
อืม
หมดเวลาที่จะอยู่ในเงามืดต่อไปแล้วนี่คือสิ่งที่คุณศศวัตสะท้อนไว้นะคะอีกท่านคุณไอซ์ลักชนกโพสต์ประเด็นเว็บแอป
ครับ
SSO ล่มถูกไหมคะจนตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
คุณไอซ์เนี่ยบอกว่าระบบหลังบ้านล่มจนทำให้ผู้ประกันตนเดือดร้อนทั่วหน้านะคะเบิกอะไรก็ไม่ได้เลยต้นเหตุคือการคอร์รัปชันในประกันสังคมโครงการระบบ850 ล้านนี้ก็ด้วย <laughs> ส่อหัวตั้งแต่เริ่ม
ครับ
ราคานี้แทนที่จะได้ใช้ของแบบเลิศๆแต่ทอนกันจนไม่รู้ทำจริงในกี่บาทถึงเวลาตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เลยแล้วยังไม่มีใครรับผิดชอบ
อืม อืม เนี่ยฮะก็ตอนนี้ผู้ประกันตนก็ร้องกันมาว่าไม่รู้จะทำยังไงอะ
ค่ะ
ระบบมันล่มนะฮะบางท่านบอกว่า อาจจะไม่ได้ล่มแต่ว่ายังใช้ไม่ได้เลยหรือเปล่าใช่ไหมล่มนี่อาจจะเป็นแค่ข้ออ้าง
ถ้าล่มนี่มันต้องเข้าไปใช้ได้แล้วแล้วมีปัญหาใช่ไหมคะคำว่าล่มกับคำว่าใช้ไม่ได้เลยเนี่ยต่างกันซึ่งเดี๋ยวนี้รอชี้แจงและทั้งหมดที่พูดอยู่
ใช่ไหมฮะ ครับ
850 ล้านบาท
ที่ใช้เงินในการสร้างแอปสร้างเว็บขึ้นมานะฮะเอ้าเพื่อความเป็นธรรมครับวันนี้เผอิญที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่เขามีประชุมบอร์ดพอดี
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าวันนี้นักข่าวทุกสำนักแล้วฮะก็ไปเกาะติดไปรอสัมภาษณ์นะฮะโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นชื่อนี้ผมว่าหลายท่านรู้จักแล้วดร.ทวีเกียรติรองสวัสดิ์
ค่ะ
กรรมการประกันสังคมฝ่ายนายจ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแชทหลุดออกมาใช่ไหมครับอ้าวนี่วันนี้นักข่าวเจอ เพราะว่าจริงๆวันนี้เขามีการประชุมกันหลายเรื่องเลยนะครับ พอนักข่าวเราเจอดร.ทวีเกียรติพยายามเข้าไปพูดคุยสอบถามเบื้องต้นถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกระแสสังคมรวมไปถึงแชทหลุดหรือแม้กระทั่งที่ดร.ได้ออกมาพาดพิงการทวงบุญคุณผู้ประกันตนว่าจริงหรือไม่นะครับดร.ทวีเกียรติยืนยันว่าไม่ได้ทวงบุญคุณใครเลยได้เตรียมแถลงการไว้แล้วไม่กังวลใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นขอบคุณนักข่าวนะก่อนที่จะขึ้นลิฟต์ไปประชุมแบบนี้ครับ
ครับเดี๋ยวเตรียมแถลงการมาแล้ว
คุณน้าแต่ว่าหลายคนบอกว่าเป็นการทวงบุญคุณนู่นนี่นั่นอยากให้คุณน้าได้ชี้แจงหน่อยว่า
อ๋อไม่ได้ทวงบุญคุณอะไรใครเลย
ครับ
นะ
กังวลใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม
เอาไม่เลยฮะไม่เลย ขอบใจมาก
ตอนนี้เครียดไหมครับ
ไม่
อ๋อไม่ได้ถามประเด็นเรื่องพาดพิงสื่ออะไรยังไงเนาะยังไม่ได้ยินนะคะ
ยังไม่ได้ยินนะฮะเดี๋ยวรออาจจะรออีกทีหนึ่งนะฮะขณะที่ปลัดกระทรวงแรงงานก็มาเหมือนกันนะครับนักข่าวก็พยายามจะถามท่านปลัดนะฮะแต่ว่าปลัดไม่ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเดี๋ยวขอเข้าประชุมก่อนเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวประชุมเสร็จเดี๋ยวให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ปลัดบอกแบบนี้
งั้นเดี๋ยวรอฟังหลังประชุมเสร็จนะคะขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.สัทธรัมธรรมบุตรดีนะคะกรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนก็เตรียมจี้ถามกลางวงประชุมบอร์ดสปส.เรื่องการแก้ระเบียบเลือกตั้งใหม่ที่มองว่าเป็นการกีดกันประกันสังคมก้าวหน้านะคะที่จะให้เลือกได้แค่1ต่อ1จาก1ต่อ7นะคะส่งสัญญาณถึงคุณตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีแรงงานนะคะ ให้รอรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่เพราะหวั่นอำนาจถูกจำกัดหากบอร์ดชุดปัจจุบันหมดวาระในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้คุยกันต่อยาวๆนะครับในเรื่องใหญ่รายวันเที่ยงครึ่งวันนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมผมชวนมา3ท่าน
ค่ะ
จะได้ฟังในหลากหลายมุมในแง่ของทีมประกันสังคมก้าวหน้าคุณแม็กซ์ธีรชาติก่อตระกูลนะครับเชื่อว่าข้อมูลมีเยอะแยะมากมายในมุมของรัฐมนตรีฮะคุณตรีนุชเทียนทองครับรัฐมนตรีแรงงานท่านจะว่าอย่างไรและในมุมการเมืองครับอาจารย์ธนพรศรียากูลครับจะวิเคราะห์ประเด็นนี้อย่างไรเที่ยงครึ่งวันนี้ห้ามพลาดนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ประกันตนทุกคนแล้วก็มันเป็นเรื่องของงบประมาณจำนวนมหาศาลด้วยนะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ